รถเก็บมาฝากจากนาโนโอเคไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือนอย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจากนาโนโอเค นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับมาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองปี96นะครับหน้าแป๊ะยิ้มนะครับสีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับน่าจะตีอาบน้ำมาแล้วนะครับรถสีสันค่อนข้างเต็มแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีไปใช้กันอีกยาวๆนะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับมีล้อแม็กขอบ15ให้อย่างดีนะครับ เครื่องดีก็ซีดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับภาษี67นะครับห้องเครื่องนะครับเครื่องดูง่ายแห้งๆมองง่ายนะครับอุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับรถเป็นพวงมาลัย power นะครับ power แท้ HPY แท้นะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ครบนะครับคันนุ่งคันหน้าถือว่าเดิมนะครับรถคันนี้ทรงดีนะครับยืนทรงค่อนข้างสวยนะครับ คอนโซลหน้าถือว่าดีนะครับไม่แตกไม่บวมนะครับไม่ เบาะไม่ขาดนะครับคันนี้ผ้าเบาะเบิกใหม่นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเบาะแก๊สไม่ขาดนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับแผงประตูก็ค่อนข้างสวยนะครับไม่แตกไม่บวมนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่นะครับ118,000 บาทนะครับเหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับตัวเมืองนะครับแล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะสวัสดีจ้า